ครับวันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะฮะ ขึ้น15ค่ำ ช่วงคาบต่อกันนะครับ14ค่ำนะพรุ่งนี้ก็15ค่ำวันนี้เที่ยงคืน เราจะมีการตักบาตรเที่ยงคืนนะครับ ที่บริเวณ อันนี้ ของอำเภอเวียงแหงของเราเลยครับวันนี้เราจะ <coughs> ตักบาตรเที่ยงคืนที่ หน้าโรงพยาบาลเวียงแหง ครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลเวียงแหงเวลา 5 ทุ่ม 40ครับนี่ครับบรรยากาศทั่วไป อันนี้ก็ มารอกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับป๋าของเรามาแล้วอันนี้ได้ทีมคชของเราที่ดิน อันนี้ คชคนใหม่ของเรานะครับยาโอนมาแล้วครับ มีมาม่าครับสารอาหารแห้งนม อันช่างภาพ มือหนึ่งของเรา ในชุดของโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ ยาวเลยครับ นู่นเลยครับ แต่ไม่ค่อยมีครับโอ้นายอำเภอมาแล้วครับนี่ครับ โอ้ ตำรวจก็มาครับวันนี้ครับ ครับ นี่บรรยากาศนะครับ อันนี้ท่านนายอำเภอของเรานะครับนี่แม่พร นี่ครับ
ใส่ชุดเดียวกันเลย ไม่
ยาวเลยครับ
เดียวกันด้วย
อ้าวคุณครูก็มา ฮะเอาอันนี้ตัวใหญ่กันนะครับของเราแล้วครับมา ใส่บาตรเที่ยงคืนด้วยนะครับ นี่ฮะทางเข้าวัดนะครับนี่หางขบวนนะครับ อันนี้ทางเราก็ออกมาทางถนน อันนู้นก็เป็นหัวขบวนนะครับ ตอนนี้เยอะนะครับ ประมาณ โอ้200-300 คนนะฮะ หน้าโรงพยาบาลเวียงแหงของเรานะครับ มืดๆหน่อยครับ พี่อ้วนนะครับและผู้กำกับของเรานะครับ มารวบกันหมดเลยครับ ที่หัวขบวนนะฮะ นู่นนะครับถึงนู่นนะครับ ผมขี้เกียจเดินไปถ่ายนะครับนู่นนะครับ ผู้ตรวจของเรานะครับอ๋อไม่ใช่ครับ อนาคตนะครับผู้ตรวจ นี่ฮะผู้ตรวจวันนี้ มีโอกาสมาเยี่ยม wianghaeng ด้วย แล้วก็ถือโอกาสดี มา ทำบุญ ตักบาตรด้วยนะครับตักบาตรเที่ยงคืนของเรานะครับ นี่ก็ เป็นจุดๆด้วยนะครับเนี่ย รอตลอดเส้นทางนะครับ ระยะทางก็ประมาณ ครึ่งโลครึ่งโล ตอนนี้ผู้ตรวจของคชของเราก็เดินตรวจไปเรื่อยๆครับ นี่กะละมังครับนี่ถวายกะละมังใจครับ ไอ้ทุ่มมั้ง
ลูกมันอ่ะ
บลูก
ไม่ลูก
เอาอ๋อไม่รู้ นี่ครับ จะหนาแน่นบริเวณที่ไหนปะ
แถวทางหน้าโรงพยาบาลไปถึงบริเวณท่าทางเข้าวัดครับ
นี่ตรงหัวบ้านเลยก็นี่เป็นบ้านพ่อหลวงพุทธจริงนะฮะ อันนี้จะช่วงนี้จะห่างอยู่นายอำเภอก็เดินเยี่ยมนะครับ นะฮะ นี่ชาวเราใช้กล้องมือถือของเรานะครับ
ท่านนายอำเภอบอกว่าบ้านอยู่ท่าแพแต่ก็ไม่เคยไปร่วม
จะมืดหน่อย นี่ครับป้ายของ วิถีชุมชนของบ้านป่าไผ่ ที่ร่วมมือร่วมใจจนได้ออกมานะครับ ที่พจเราแกะออกมาได้12 เดือนเลยนะครับ แต่ จากวันเที่ยงคืนนี่เราไม่สามารถกำหนดได้เพราะว่าจะหมุนไปเรื่อยๆ อ้าวนี่พี่ชัยของเราครับนี่พี่ชัยของเราครับสวัสดีครับ พี่ชัยอ๋อ มีกี่ตนวะนี่กี่ตน ฮะ20 ตนนะครับ อันนี้ก็แน่เป็นแถวเลยนะครับ
หลายอย่าง
นี่ถ่ายรูปหน่อย อีกอะ ชูๆอีกอะโจมาชู ถ่ายรูปกับนายอำเภอนะครับเนี่ย ช่วงรอครับช่วงรอครับ เนี่ยของถวาย ของตักบาตรนะครับ นี่ครับผม
เจ้ามันจะน้อยเนาะ
ไม่ได้นอนแต่ถ้าใส่บาตรต่อเจ้านี่ ผมว่าได้เลย ถ้าต่อดึกนี่เป็นอย่าง นอนดึก นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูไหมป๋า นี่ครับทางออก นี่ครับ ทางพระก็จะออกมาทางนี้นะครับทางถนนสายนี้ครับ ตอนนี้ก็ทาง พระก็เดินทางออกมาจากวัดป่าไผ่นั่นนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมด20 รูปครับ อันนี้ก็ ขบวนพระสงฆ์ก็ ออกมาแล้วนะครับ เนี่ย นอกจากบิณฑบาตแล้วนะครับ ตักบาตรเที่ยงคืนนะครับ นำโดยท่านพระครูประการวรศาสตร์นะครับ ยกอธิษฐานด้วยครับ ได้มุมสว่างนะครับ อธิษฐานแล้วก็ตักบาตรนะครับ ตักบาตรเที่ยงคืนของวัดป่าไผ่กำแพงงามของเรานะครับ นี่ฮะ ภาพที่สวยสดงดงามนะครับ เรียงกันเป็นแถวเลยนะครับเนี่ย เนี่ย มุมสวยๆนะครับเนี่ย มุมจากคนใส่นะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นบาตรที่ท่านพระครูฮะ นี่เราเดินตามขบวน ไปนะครับ ตอนนี้ถึงหน้าบริเวณโรงพยาบาลนะครับตรงนี้จะหนาแน่นนะฮะ ตักบาตรเที่ยงคืนของวัดกำแพงงาม คนเยอะครับวัน นี้ก็รอเป็นแถวเลยนะครับ นะฮะก็ อันนี้มาโต๊ะของท่านผู้ตรวจนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะฮะทางทีมท่านสาธารณสุขอำเภอ ทางโรงพยาบาลนะฮะ นะฮะ คนเยอะมากนะครับ นี่บริเวณ หน้าโรงพยาบาล wianghaeng ของเรา มีปรากฏการณ์ตักบาตรเที่ยงคืนกันขึ้นนะฮะ
เป็นปรากฏการณ์เลยนะครับ
ที่ <laughs> อำเภอ wianghaeng ของเรานะครับ นี่ก็ทีมทาง
ของโรงพยาบาล
นายแพทย์วิจิตรนะฮะ ทางนภากรผู้ตรวจ ราชการกระทรวงสาธารณสุขของเราและคณะนะฮะ พร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขของอำเภอ wianghaeng นะฮะ ครับ พระเณรก็ประมาณ20รูปนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ หน้าโรงพยาบาลนะ คนแน่นเลยนะฮะ เอานี่สองข้างทางเลยนะครับ
การ
<laughs> เนี่ย อันนี้ก็ทำให้การสัญจรก็ลำบากหน่อยนะครับ ช่วงนี้มืดหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ
สามารถเจอข้างๆยังไปได้อยู่นะ
เอากะก็ใคร ก็ฝากอะ
อะไรครับแต่อาจารย์
สุมาเด้อ โอ้ยโทษครับ แน่นเลยนะครับแถวหน้าโรงพยาบาลนะครับ
แล้ววันนั้นเลยครับเรากล้องในขึ้น
อ้าวนี่ครับ อันนี้ของ นี่กล้องตู้ นี่กล้องตู้เดี๋ยว ทำท่าจริงจัง <laughs> นี่ครับเอา
ห้ามอ่ะสวยห้ามลงเฟซบุ๊กเลย
โอ้ยสุมาเตอร์ นี่เราแทงมาข้างในนะครับ โทษครับ นะครับนี่เป็นภาพหายากครับ มืดเลยครับ นี่ภาพมุมสูงนะ ยาวเหยียดเลยนะครับ อธิษฐานอธิษฐานเร็ว ได้ภาพสวยๆแล้วครับ ใช้ไฟแฟลชด้วยนะครับ โอ้ไม่ขยับเลยนะครับนั่นนี่ครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลเวียงแหงก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับตอนนี้นะ นี่ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ จะเลี้ยวเข้า วัดนะครับ จะถึงปลายทางแล้วนะ นี่ก็มืดหน่อยนะครับมุมมืดหน่อย นี่เราเดินไปข้างหน้าก่อนนะครับ มาแล้วครับนี่ครับโอ้โหแพทย์หญิงของเราครับ นี่พี่โดง นี่ขาดไม่ได้สองคนนี่นะครับ
ถ้าขาดก็เหงาอ่ะเขา
อาเจ๊น้อยไปไหน
พี่น้อยมีคน
ข้างในมั้งเหรอ
เข้าได้
มาแล้วครับถึงตอนนี้ถึงจะถึงทางเข้าอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หนาแน่นที่สุดนะครับหน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็ท่านพ่อใหญ่ครับแม่นอมของเรา เอาท่านผู้กำกับ อันนี้ก็ทางเข้าก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับข้างในเลยนะครับ
ตอนนี้ยัดขนม
ครับ นี่ครับ นี่เป็นทาง ข้างในครับ ใช่ครับ อันนี้ใส่ยัง
น่าไปยืนข้าง
โอก็ว่าเนี่ยปะ อ๋อใช่กัน ปาดจำเลยนะเข้ามาก็ได้จะเป็นยัง นี่ครับ นี่เราถ่ายตรงมุม <coughs> คนใส่นะฮะคนใส่บาตรนะครับ นี่ฮะอยู่แถวหลังคนใส่บาตรนะครับนี่ครับ อยู่แถวหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มี พระ <coughs> บิณฑบาตก็เปิดบาตรรับของ ใส่บาตรนะฮะ ปีนี้เยอะครับเยอะครับ นู่นนะครับยาวถึงนู่นนะครับถึงทางเข้านะครับ ถึงข้างถึง จะอ้อมถึงวัดอยู่แล้วเลยครับ เนี่ยคือยังคึกคืนอยู่นะครับเนี่ยฮะ ครับตอนนี้ผมเดิน ตามนะครับ นี่หัวขบวนอยู่นี่นะฮะ ท้ายขบวนอยู่นู่นนะครับ นู่นนะ เห็นริบๆนั่นก็โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลwianghaeng นะครับ บริเวณนี้เราเป็นถนนที่เราจัด ถนนคนเดินนะครับ นี่น้องจอยของเรานะครับนี่ครับ ปกตินอนแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่เลย <laughs> อันนี้พี่อุ๊ดของเราก็มาครับนี่ครับ นะครับท่านนำโดยท่านพระครูประการวรศาสตร์ของเรานะครับ เราจะจัดทุกปีนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นประเพณีของเราไปแล้วนะครับ นี่คุณแม่ของเราก็มาครับนี่ครับ <laughs> มีดอกด้วยครับนี่ดอกอย่างไรดอกอย่าง อ๋อครับ
บอกเปิดห้างสวนห้างนะ
นี่ครับนี่ครับตำรวจก็มาครับนี่ครับ นี่สวัสดีค่ะก่อนเร็ว นี่ครับ ใส่บาตรใส่บาตร ง่วงนอน เอ้า ใช่ด้วยก็
ทำไมคะ
กี้ถามว่าพี่ครับแล้วมันอยู่ไหนอยู่ไหนวุ่นเนี่ยเพราะหมามาจะ ต้องโดน
กระจายข่าว
โดนกระจายข่าวว่าหมามา
เต็มเลยนะ
มันสุยคนอื่นไหมฮะ
เขาเหมือน
เต็มสตรีม
อ๋อเต็มแล้วขอบคุณหลาย
เต็มสตรีมเด้อ
อ๋ออาได้อ๋อ นะครับ หลังจาก ตักบาตรแล้วก็เราก็มากรวดน้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ก็กรวดน้ำเนี่ยฮะนี่เนี่ย กรวดน้ำก็ อธิษฐานให้ใครก็ว่าไปนะครับ เนี่ย อ้าวอันนี้ไอ้แม่ครัวเราได้หนีเราไม่ได้กินหลาย2 วัน 3 วันแล้วเนี่ย ท่านนายอำเภอของเราครับ เนี่ยบรรยากาศตกค้างของเรานะ นี่ครับ หายหมดแล้วครับเนี่ยเกลี้ยงหมดแล้วครับ